สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะเมื่อนี้แอดมินนะคะก็มาตาม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวเจ้าป่าอาถรรพ์เนาะนะคะ บ่ได้มาขอหลายงวดแล้วนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะตกทุกวันนะคะ ก็ได้บ่ได้มาตามแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของเจ้าป่าอาถรรพ์นะคะงวดนี้นะคะเข้ากลับมาตามเบิ้งนะคะเลขธูปบางทีอาจจะได้เลขใบไม้ก็ได้เนาะนะคะ งวดวันที่สามเด้อยาตรงกับวันจันทร์นะคะ อันนี้แนวทางตะเกาเลขใบไม้เพิ่นกับเขาดีดีช่วงนี้เลขใบไม้บ่ค่อยเห็นนะคะ อาปุญญาเอ้ยเบิ่งหัน ก็ให้โชคให้ลาบลูกเด้อ นี่นะคะ นี่ใบไม้ใบหนึ่งหาเบิ่งใบเลขใบไม้ก่อนเด้อ นะคะ เขาก็เอาเลขธูปนี่แหละท่านผู้ชมนะคะถ้าเกิดถ้าบ่พอเลขใบไม้นะคะ เขาก็ขอกับยาก่อน เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะเพราะว่าเขาไม่เคยขอประจำแม่ท่านผู้ชมจะได้เบิ่งคลิปเนาะ นะคะ บรรยากาศก็ บ่ค่อยมีคนเข้ามาดอกท่านผู้ชมเงียบ เงียบจริงๆนะคะ ยาเอ้ยเลขอยู่ในใบไม้ก็บ่มีจักตัวบ่เนาะ สามตัวเพิ่นก็เคยให้เนาะนะคะ ที่ว่าเลขใบไม้นะคะ แต่เราก็พากันมาลูบเนาะนะคะช่วงนี้มันอันฝนตกไหมท่านผู้ชมมันลูบบ่ค่อยได้นะคะ สาธุเด้อยาเอ้ยงวดนี้แนวทางลาวพัฒนา เปรียบไว้ให้ลูกให้หลานในเด้อเลขถูกก็ได้เห็นบ่มีเลขอยู่ในอัน บ่มีเลขได้ใบไม้เนาะนะคะ แต่เก่ายาเพิ่นก็เห็นเลขในใบไม้อยู่เด้ บางทีค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ผู้ค้าก็อยากอันนี้เด้เลขเล่ายาเพิ่นเขาดีอยู่เด้นะคะ งวดนี้ให้เขาอยู่เด้อยาเด้อไปเหยียบใบให้เด้อ งวดก่อนๆเห็นเลขใบไม้เพิ่น มันไปออกเบิ้ลจ้อยเนาะนะคะเห็นเป็นเลขเบิ้ลก็ออกเป็นแนวทางเบิ้ล บ่ได้มาขอเลขลาวเพิ่นเพราะว่าฝนตกนะคะช่วงหันฝนตกซุมื้อนะคะ บ่เห็นเลขในใบไม้ท่านผู้ชมเฮากะ เบิ่งตัวเลขธูปเนาะตัวเลขธูปย่า เจ้าที่เจ้าป่าอาถรรพ์นี่แหละนะคะว่าเขาฝันอยู่เลขหวยรัฐบาลแต่ว่าเพิ่นหันบ่เข้า เพิ่นให้เจ็ดเก้านะคะมันไปออกหกเก้าเนาะ มาบอกตรงๆเลยนะคะสองตัวคอหลอน บ่ได้ลงคลิปนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ว่าเลขเจ้าของบ่เข้าก็เลยไม่ได้เฉียด แต่ว่าคือยังเป็นคนคิงลุกเนาะย่างเข้ามานะคะ ย่าเอ้ยเห็นตัวเลขในใบไม้นำเนี่ย ก็จะมีแต่เสียงเครื่อง ที่เพิ่นมาตัดไม้นะคะแล้วก็ บรรยากาศเงียบ บ่ค่อยมีคนเข้ามาดอกนะคะในป่านี่ ยุงก็หลาย ใหม่ใหม่ย่ารุ่น เลขแปดมาแล้วนะคะ สามตัวตรงๆเด้อย่างวัดนี่ เหยียบไว้ให้ลูกให้หลานเด้อ บางเทื่อมองอยู่ในอั่นมองมองอยู่ข้างนอกบ่เห็นอั่นบ่เห็นเป็นตัวเลขเด้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าบางเทื่อคันเฮามองอยู่ในกล้องนี่เนาะ บัดไปเห็นไปแนมเห็นตัวเลขอยู่ในอั่นใบไม้ก็มีนะคะบางครั้ง แอดมินก็จะจะเห็นประมาณนี้นะคะ ใบไม้ยังจับมือกันนะ เห็นคือเป็นคือเป็นแต่ตัวเลขแท้นั่นตัวเลขอีหลี อืม โอ้ยมองเห็นอยู่ในใบไม้สีเขียวๆนี่แม่ท่านผู้ชมล่ะเป็นประหลาดป่ะ เห็นเป็นอัน อันตัวเลข บัดมองสิบัดมองอยู่นี่เห็นบัดเห็นเป็นแปด แปดหนึ่งเป็นเป็นแปดห้าบ่นั่น ก็ยังเลขห้าขึ้นมานะคะอยู่ในใบไม้ใบเขียวๆแม่ท่านผู้ชม นี่ใบ ใบที่แม่นจับขึ้นมาอีกละมันเป็นแปลกๆอยู่ นี่ นี่ไหม นี่เนาะ อืม สามตัวตรงๆเด้อยาเอ้ยเหยียบไว้ให้ลูกให้หลานเด้อ วันที่สามสองทุ่มเครื่องยาก็ไปเหยียบไว้ให้ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมเป็นความเป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะเฮากับโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมเนาะอันนี้ก็เป็น ก็เป็นเลขธูปละท่านผู้ชมบางเทื่อแต่ว่าบางครั้งมันก็เข้าเพราะว่าเอออาจจะเป็นความเชื่อหรือว่า เออ ตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้เนาะนะคะ เลขอยู่ในใบไม้ก็เลขห้ามั่งกลางอยู่ท่านผู้ชมเห็นบ่ ที่ผู้ขาหยิบขึ้นมานั่น ห้าตัวเดียว เมื่อนึงจะมันคือจังเจ็ดห้า โอ้ยเลขยามางามแท้เนาะงวดนี้เนาะ ตั้งแต่อันก่อนๆที่เอฟปินบ่ทันละเฮ็ดอันหวยลาวแหมท่านผู้ชม มาจุดยามได้เข้าสามตัว เข้าดีอยู่เด้นะคะ อัน ลาวเจ้าป่านี่นะคะ ลาวเจ้าป่าอาถรรพ์นี่แหละนะคะ นกมาบอกเลขเด้อนก อือนกคือบางสั่น เก้าเก้าเจ็ด เก้าสี่ นกกะมาแล้วเด้อนกตัวนี้ให้โชคเด้อท่านผู้ชมนกตัวนี้ แตก แตกสามตัวเทื่อหนึ่งนะคะนกบอกนกบอกหวย อืม นก นกหัวจุกนะคะ โอ้ยยุ่งกระไรนะคะสิย่านได้เห็นเอาก็ไฟอัน ไฟแช็กมาจุดตัวเลขไว้นั่นใหม่ท่านผู้ชม ยุ่งหลายนะคะเดี๋ยวจุด เอ้ยไปจุดนะท่านผู้ชมยุ่งหลาย แต่ว่าเนี่ยไม่เห็นอยู่ในใบไม้ไหมเป็นขี้เลขเจ็ดหาเลยล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าอันนี้ก็เป็นบอกให้ฟังซื้อเด้อเป็นความเชื่อนะคะ แล้วก็มันเป็นแนวทางนะคะแต่ว่าตัวเลขเลขทูบนะ แล้วตัวหนึ่งนะคะล่อรุ่นนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ แปดห้านะคะโอ้ยเขาก็เลขพอดีละเลขวิ่งแปดรูดแปดเนาะ แปดห้ายังเนาะน่ะเนาะ โอ้ยมันคือเลขเจ็ดเลย แปดห้าเจ็ดบ่ เอานะคะ ตรงนั้นก็เลขใบใหม่พอดีแท้ อืม อยู่ในใบใหม่ก็ว่าไม่เห็นเป็นเจ็ดหาเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันแปด ห้าเจ็ดนะคะเขาก็ตัดแปดห้าห้าแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดห้าแปดแปดห้าพอดี นะคะแล้วท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะ ที่นะคะที่เขามารับชม นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะ การตัวเลขทูบของยาเพิ่นนะคะได้ แปดห้าเจ็ดนะคะอันนี้ก็ เห็นอยู่ในใบใหม่ก็เป็นเลขหานะมันจะนึงก็เป็นคือเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางเด้อนะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดวันที่สามนะคะตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อยาเอ้ยนะคะสวัสดีค่ะนะคะ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศรอบๆป่าก่อน